วันนี้ลูกหลานมาตัดป่ามาถางป่าจะแข่งรถแข่ง มอเตอร์ไซค์วันที่ 28 ก็ขอให้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดป่าเปิดทางเปิดหูเปิดตา อย่าให้มี บ่ต้องมาทักมาท้วงบ่ต้องมาทำให้เห็น ให้ตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อลูกมาบอกกล่าวเราแจ้ง วันที่อีกอาทิตย์หน้านี่แหละ
28 กันยา
ท่านเด็กจะมี รถเรือมาวิ่งในป่าในเขาก็ เจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางเปิดอะไรให้สะดวกสะดมเด้อ
เออ คือโบรอวันมื้อนี่
อันนี้ใส่ได้ที่มัน
ฮะ
เป็ด
บุ้ม
เสือใหญ่
โอเคเขาป่ามื้อนี่ ย่างลมชมวิวไป
นกชมไม้
มันลึกขึ้นด้วยนะเราวันที่นี่เนาะ
ฟังเต็มเลยนะ
จับแห้งเลย
ลงไปเนี่ยหนามพุ่มหนามลง
แบบโอ้โห
เขา
เขาขึ้นมานี่นะใช่ใช่
เราจะเอาไหนล่ะ เพื่อนลง เดินทางนู้นลงบ่
โอ้โห
จริงๆไอ้เธอมันบอก
ฮะ
เพราะมันเห็นคนไปจักน้อย ใต้หนาผานู่นน่ะ
จอจากเทิงลงไปนะ
ฮะ
จอจากนี้ลงไปดิ
นี่ มันไปหนาผาใต้ผาคู่หลักเลยนี่
อ๋อ ผาคูรักอยู่ตรงนี้
เออ ทางมันจะอ้อมเขาแล้วก็ไปทะลุหินคู่พุ่นน่ะ เนี่ยเส้นเนี่ย
นี่นะ
เออ
ไปเลาะตีนเขาไปสิละ
ในอเราไปเจอตีนเขา
โอ้โห
ไปถึงวัดองค์พระพุ่นละวะ
เออ
ถ้าแดงว่ามันเป็นหอยคนอย่างดีแม่นบ่
ครับบอกเขาเอาไมโครตีเลย
โอ
แมค้โครตีมาเลยแหละเป็นทางรถเขาได้เลย
แต่ก่อนนะ
เออ
เขามาเอาหินมั้ง
เออก็ตี
เอาหินด้วยเขาก็ทำ เขามาจับเอาเป็นเจ้าของที่
เราบันนี้ไอ้ป้าไม้ไล่ลง
เออ ป่าไม้เขาบ่ให้ตีบ่ให้ทำไมแหละก็ยัง
อันนี้เขาเรียกว่าลายนั่นน่ะ ที่เรานั่งนี่
ลายสองเนี่ย
ตายสองโมยึดมา
ขึ้นไปหาพี่ซีหายบ่
ใครมีไฟแช็กมาจุดถูกแช็ก16 ดอกดู
ครับ ลายนี้นะ ขึ้นไปหาพี่ซีห้าครับ
ไปแค่หน้าเด้อ
อื้อหือลงลง ลงอย่างเดียว
ต้องอ้อมบางคัน
เจ้ามันติดกันเนาะ ห้อยรถไฟละมาเนี่ย บ่ต้องออกรังบ่ถึงดอก
ความส่ง
จำเลยบ้องพี่เทียน มันนี่เป็นโพตะโปะไปเด้
แค่ขนาดเดิน
เดินยังอีหล่ม ไหนมองไฮไลท์เสียกอยู่ใส่น่ะ ข้างในเด้ ลายเชือกในตำนาน ฮู้ โห เอ้ย เชือกขาดแล้ว เชือกบ่มีแล้ว โอ้โห โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งในรูปมันคือบ่อันนี้เนาะ
กล้องมันหลอกตา
ไม่ค่อยชันครับ
กูมาได้
ไม่ค่อยชันดอก 97 90แบบเบิ่งท่าคนลงก็พอเราบ่ต้องใส่ อีเดียนจะกิ่งนะถ่ายคลิปนะ <laughs> ที่ว่ากิ่งใส่กล้องเลยจอ
รีบบินไปหลอกมันไว้ให้มันไปตรง
โอ้ให้ไปตรงอ่ะ
แล้วแต่จะไปได้แล้วแต่ปัญญา
โอ้นั่นอันนั้น
โอ้ต้นทางฝรั่ง
ถ้าให้พวกเราขี่ต้องจะ3 เดือนไป
หึ ผมบ่มาแต่เด้อนะมาเลยเด้อ
3 เดือนที่ขี่อยู่
ผมบ่มาจังได้ก็บ่มา
พอค่ำเราก็หยุด
ปีนเอาไปปีน
ไม่ต้องกลัวแล้ว ถากน้ำให้แล้วตายไปบ่ต้องย่านเอาเลย ถากน้ำให้แล้ว
สักหน่อย กิโลลอย เดินเลยนะ
เดินขึ้นมาด้วย
ค่อยๆย้อนมามันเสียดเลย แผ่นแตก
ห้ามหย่อนนะเนาะ พุ่งอย่างเดียวครับ
พุ่งอย่างเดียวโต๊ะพุ่งเดียว
ก้อนหินก้อน พุ่งอย่างเดียวนะ
หินลื่นกันเลยตะเวนตะกำมาละ
ถ้าฝนตกนี่ก็ตัวใครตัวมัน
บังคับให้โดด
ลื่นว่องเลย
ยิงได้ฝนตก
ตามจริงไปทางใดน่ะถ้าบมาทางนี้
ตัดกิ่งไม้ขวางเลยละ
โอ้
แต่กิ่งไม้ของว่อง
มีบังคับ
ต้องเอาย่างมากิ้งเลยเอาย่างมากิ้งทำเลย
นี่อยู่ตรงนี้สักก่อน
ไม่จะได้รู้มันปีนขึ้นมา
ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้ง ฮะ
บอก แอะนี่ไง
บึ้มบึ้ม
ซ่อมรถกันแบบตรงนี้
ทีนี้ก็ไปนี่แหละ
เอากันมาฆ่าเช็ด
ขนาดฝนบ่ตกนะนี่
ถ้าฝนตกมีน้ำไหลพร้อมอีก
เบิด
เซ็ต เอาดิช็อตไฟบนนี่
ว่าน่าจอด มือทันยางรอดกันไป
พอแล้ว
จบรอบเลยเนี่ย เกินเลเวลแล้วเกินเลเวลเขาแล้ว คำท่อง เกินเลเวลเนาะเอามาไปหรอก
ก็เทศมันกินลินลิน ให้ไปฟันตรงนั้นเหรอ ผู้ใดฟันนั่นเหรอ
กันหนีคนถางกันหนี ซุ้มเขานี่เด้
โอ้
เจ้า